อันนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียน เจ็ดร้อยปี ด้านบนตรงนี้นะตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง นะครับหนึ่ง ตรงนี้เป็นเลขแปดนะครับตัวนี้ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านตรงนี้นะครับเป็นขอนแม่ตะเคียนนะครับ เราจะขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะลองดูน่าจะเป็นเลขอะไรนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะฮะ รอบที่แล้วไป ขอเลขที่แม่ตะเคียนวัดบัวผันนะครับได้เข้าสามตัวบนด้วยท่านผู้ชมเนาะสองตัวบนสามตัวบนด้วยนะก็มาดูรอบนี้มาขอที่ วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมเนาะเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดร้อยปีนะครับมาดูกันจะได้รับโชคหรือไม่ท่านผู้ชมผม จะขอจุดนี้นะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ได้รับโชคกันไปเด้อสาธุนะครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียน เจ็ดร้อยปีท่านผู้ชม ส่องให้ดูก่อนนะครับ อืม ตอนนี้เราเคยมาขอตรงนี้นะท่านผู้ชมเขย่าเซียมซีกันเนาะนี่ เจ้าแม่ตะเคียนด้านในท่านผู้ชมสาธุ ขอโชคขอลาภกันไหม ฮะ แค่เอาแป้งมาด้วยวันนี้นะครับไม่ได้แป้งมา หาโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชม นะครับ ส่องให้ดูเผื่อ เผื่อโชคเข้าข้างนะครับเผื่อโชคเข้าข้างจะได้รับโชค เป็นเลขสองตัวสามตัวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับลองดูก่อนลองดูมองหาก่อนนะ หลายท่านจะบอกว่าโอ้ยส่องหาอะไรเงี้ยเราใช่ไหม เราปกติแล้วเราก็ขอโชคแบบนี้ตลอดนะ คือถ้าเห็นอะไรที่มันเป็นเลขก่อนนะถึงจะแบบส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ บางคนก็ไม่ไม่ อ่าไม่เชื่อในสิ่งที่เราบอกก็บางครั้งก็ เรารอบสองรอบสามรอบที่ผ่านมาเราก็หวยเข้าตลอดเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ สังเกตดูตั้งแต่หลังสงกรานต์มานี่เรา ปังปังพอสมควรนะครับ อืม แล้วก็ไปที่วัด อ่าอะไรนะ แม่ แม่ตะเคียนวัด บัวผันนะท่านผู้ชมเนาะ ได้เลขเนาะ เข้าสามตัวด้วยนะท่านผู้ชมลองดูรอบนี้นะที่วัดนี้นะจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชม นี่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  เลขอะไรนี่ นี่เห็นไหม เลขอะไรเอ่ย มีไหมนี่เห็นไหม เหมือนเลขไหมนี่ เห็นเลขไหมท่านผู้ชมเลขอะไร หุยมีเลขจริงๆนะนะท่านผู้ชมเห็นไหม
ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านครับผม
อืมชัดเลยด้วยนะชัดด้วยนะ
ไปเรื่อยๆสลับเพลงบ้างบอกกล่าวกับการทำบุญ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ค่อย ตั้งก่อนนะครับตั้งก่อน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมากมายหลายพระองค์ครับเดินขึ้นบนศาลากันก่อนนะครับ
นะครับ เอาท่านผู้ชมดูเลขนะ
อยู่ตรงไหน
เหมือนตัวอะไรบ้าง
พระคุณเจ้า
ส่องดีๆส่องดีๆนะครับ
ท่านนะครับหากท่านจะนำรถ
อาจจะว่ามันดูไกลหน่อยท่านผู้ชมเพราะว่ากล้องมันเข้าใกล้ไม่ได้นะ นี่นะครับ ตัวอะไรบ้างนะครับมันมีคล้ายๆมีหกมีสี่ มีแปดนะครับ ใช่ไหม เออท่านผู้ชมลองสังเกตกันดีๆนะ ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
มีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาละเอียดอ่อนทำกันอย่างนี้ทำกันด้วย
คือถ้ามันเข้าใกล้อะท่านผู้ชมกล้องผมมันก็จะแบบ อ่ามัวมัวหน่อยมันจะไม่ค่อยชัดแต่จะดูเงี้ยเป็น เป็นหกเป็นสี่นะครับเป็นหกเป็นสี่เห็นไหมด้านบนมันเป็นเลขหกเห็นไหม หกสี่นะครับหกหนึ่งก็ได้นะครับ สองแปดหรือเปล่า หกสี่สองแปดมือผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
และแต่จิตศรัทธาของท่านสาธุชนครับจะบริจาคทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับ
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู
ให้ลูกศิษย์ลูกหามาวัดสว่างอารมณ์แล้วสบายใจได้รับความสุขได้รับ
เผอิญมันสะดุดตานะตอนที่ผมเดินผ่านเมื่อกี้นะ เออจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้สะดุดตามากเลยนะท่านผู้ชมเนาะที่เห็นนะ เลขอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม อืม จริงๆนะตาผมเองนะที่ผมเห็นนะท่านผู้ชมผมชี้ให้ดูนะ
ท่านก็จะพบกับความสำเร็จในชีวิตครับหลายท่านนะครับทำมา
ด้านบนนะท่านผู้ชมนะด้านบนตัวนี้นะตัวนี้นะครับ ผมเห็นเป็นเลขหกนะ ด้านบนตรงนี้นะตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง นะครับหนึ่ง ตัวนี้เป็นเลขแปดนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเลขแปดนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจระหว่างสองสองนะครับ สองแล้วก็มีสามด้วยหรือเปล่า เออมันมีคล้ายๆห้าเนาะดูในกล้องมันคล้ายๆห้านะเหมือนสอง เหมือนสองเหมือนห้าเหมือนแปดใช่ไหม แต่ทางเนี้ยมันมีเหมือนหกหนึ่ง หรือ หนึ่งเก้าก็ได้นะ ท่านผู้ชมลอง สังเกตกันดีๆนะตัวบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเลขเลขหกนะ เห็นไหมมุมบนเนี่ยด้วยตาเปล่าผมเองอ่ะผมเห็นชัดมากนะแต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะ อืม เห็นไหมเนาะท่านผู้ชม ใครเห็นเป็นเลขอะไรลองสังเกตดีๆนะ อืมมันก็จะเป็นเนื้อไม้นะครับท่านผู้ชมนูนๆออกมาแล้วก็มีเลขให้ดูใช่ไหม นะสอง ห้าหรือเปล่า มีสองมีห้ามีแปดหรือสองสามแปดสักอย่าง มีความลักษณะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะด้านข้างนี้จะเป็นเลขหนึ่ง บนนี้จะเป็นเลขหกนะเลขหกตรงนี้นะตรงมุมนี้ ไม่หกก็เก้าเลยท่านผู้ชมมันมีลักษณะคล้ายอยู่นะตรงนี้ ตรงนี้ก็มีลักษณะคล้ายสี่นะแต่เหมือนหนึ่งมากกว่า อืม เห็นไหม ตั้งให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมลองช่วยกันดูถ้าจะตีนะ ท่านผู้ชมก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลย
หลายอย่าง
เหมือนห้าดิ เหมือนเจ็ดดูดิ
ต้องการ
ห้ากับเจ็ดหรือเปล่าอุ้ยสวยมากเลยนะเลขเจ็ดดูดิ
ก็ได้
ไม่รู้ใครเขียนไว้หรือเปล่าหรือว่ายังไง ตัวเลขมันชัดมากเลยนะเห็นไหม นี่เลขห้านะ อันนี้เลขเจ็ด นะครับนี่มีใครเห็นไหม เฮ้ยมันแต่มันสวยมากเลยนะมันเหมือนเลขแต่ถ้าเป็นคนเขียนนะไม่น่าจะเขียนสวยขนาดนี้ มันเป็นเลขที่ขึ้นมาชัดเหมือนกันนะเนี่ยห้าเจ็ดนะ อืมมีใครเห็นหรือเปล่า หรือเป็น ห้าสามนี่ตรงนี้เลขสามป่ะ อันนี้เลขเจ็ดนะ เห็นไหมท่านผู้ชม
ท่านก็เดินผ่านไปก่อน
อ๋อ
ครับแจกฟรีนะครับ
นะครับมีใครเห็นอย่างที่ผมบอกไหม เนี่ยเลขห้านะครับนี่เลขห้าเห็นไหม มานี่เลขห้านะครับ แล้วตรงนี้เป็นเลขสาม แล้วตรงนี้เป็นเลขเจ็ดเนี่ย ชัดอยู่นะผมว่านะ อืมนะครับ
ไหว้ขอพร
ดูดีๆนะผมว่าเห็นอยู่นะครับเห็นเลขนี้อันนี้ชัดมากเลยแหละท่านผู้ชมอันนี้ชัดจริงๆนะครับ ห้าสามเจ็ดนะครับห้าสามเจ็ดนะ
มาให้หลวงพ่อแป๊ะ
ดูท่านผู้ชมเห็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะ ลองเล็งกันดีๆนะครับเห็นไหม เลขห้านี่เลขสามเลขเจ็ด อันนี้ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะมันไม่ใช่รอยเขียนด้วยนะ มันเป็น ไม่รู้อะแต่เลขมันเหมือน มันเป็นเงาเงาขึ้นมาท่านผู้ชมเนาะเลขเนี่ย มันเป็นรอยเก่าที่เขาลูบไว้ท่านผู้ชมมันมีหลาย หลายอันนะ อันนี้ก็อันนี้เป็นห้าสามเจ็ดใช่ไหม แต่ตรงนี้เห็นเป็นหกสาม นี่ หกนี่ หก นี่เลขสามอยู่ตรงนี้หกสาม อันนี้คล้ายๆเลขเจ็ดเหมือนเนาะ หกเจ็ดสามเหมือนกัน อืมหกเจ็ดสามกับห้าเจ็ดสามป่ะ ห้าสามเจ็ด อันนี้เป็นห้านะ ห้าเลขสามอันนี้เลขเจ็ดนะเงาดำๆตรงนี้นะ เห็นไหมมีใครเห็นเหมือนที่ผมเห็นปะ เฮ้ยชัดนะเออชัดอยู่ นะท่านผู้ชม เอาสังเกตดีนะแล้วผมถ่ายไว้ให้ดูนะ บางคนบอกว่าเพ้อเจ้อว่ะ ไม่เพ้อเจ้อนะเห็นจริงๆนะ ถ้าใครไม่เห็นตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไงนะผมว่ามันชัดมากเลยนะ เนี่ยเลขห้า เลขสาม เลขเจ็ด อันนี้ขอจากแม่ตะเคียนเจ็ดร้อยปีนะ อ่านะครับ แม่ตะเคียนเจ็ดร้อยปีที่นี่ท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นอยู่ด้านบนนะแต่ตรงนี้ชัดมากเลยอะ เลขนี้ชัดกว่านะไม่ต้องแทบไม่ต้องตีเลยนะ ห้า สามเจ็ด เห็นไหม ชัดมากๆนะครับ จับสองตัวด้วยนะตัดสองตัวด้วยใครที่รับชมอยู่ห้าสามเจ็ด ห้าสามเจ็ด ชัดจนไม่รู้จะบอกยังไงอะ ถ้าใครไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดว่าไงละเนาะโอเคไหมท่านผู้ชม ชัดมากๆนะครับตรงนี้โอเคนะครับ
ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านครับผมปัญญาปาจิดาขอกราบพระท่านไปเรื่อยๆสลับเพลงบ้าง
เห็นไหมถ้าไม่มีใครเห็นนี่ผม แปลกใจมากเลยนะ
เมื่อท่าน
มันใช่อยู่นะ
อารมณ์กันแล้ว
ชัดมากๆนะครับห้าสามเจ็ดนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมากมาย
เนี่ยตัวนี้เลขห้าเลขสามนี่เลขเจ็ด
กันหน่อยนะครับคนจะได้กัน
ลบไม่ออกเลยนะเนี่ย
ไหว้
ห้าสามเจ็ดนะ
ดวงชะตา
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมแต่ก็คิดว่าน่าจะได้รับโชคอยู่เนาะ
ตักบาตรก็ตายไหว้ความที่ตรีกีรติ
มันเป็น อย่างนี้นะ
ของด้วยการทำ
ชัดหรือเปล่าเป็นร่องรอยดำๆอยู่นะ
กันว่าเมื่อทำบุญแล้ว
อ่าเห็นไหม
ก็เตรียมรับพระนิพพานกันหากท่านใดชอบเรื่องต่างไปนะครับให้ท่านอาจารย์เอ
ห้าสามเจ็ด โอเคไหมท่านผู้ชมใครที่เห็นเลขที่แตกต่างจากที่ผมเห็นก็คอมเมนต์มาแล้วกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะที่จะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคนะตรงนี้ก็เป็นขอนตะเคียนเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะ เออนะครับ
รถใหม่ป้ายแดงจะนำมาเจิมกันครับ
อ้าวท่านผู้ชมมาสรุปเลขนะเมื่อกี้นะครับที่เราส่องเมื่อกี้ท่านผู้ชมเนาะมีอยู่สอง สองจุดนะ จุดแรกก็จะเป็นเลข หนึ่งเก้านะครับแล้วก็เป็นเลขเอ่อ สองห้าแปดจุดที่สองเป็นห้าสามเจ็ด ซึ่งชัดมากนะก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ขอให้รับโชคเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมได้รับโชคจากตรงนี้ไปนะครับวันนี้เรามาที่นี่แล้วท่านผู้ชมเนาะมาขอที่วัดสว่างอารมณ์อันนี้เป็นแม่ตะเคียนเจ็ดร้อยปีอยู่ด้านนี้ท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราคนส่องเลขด้วยแล้วกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ